ขยับไปดูอีกเรื่องก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกันกับร้านทองนะครับก็ทำเอาตกอกตกใจครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพนักงานของร้านทองร้านนี้ เข้าใจว่าเกิดเหตุปล้นทองเกิดเหตุชิงทรัพย์เกิดขึ้นหลังจากที่กระจกหน้าร้านทองเนี่ยแตกละเอียดนะครับทำเอาตกอกตกใจต้องรีบเก็บทองปรากฏว่าแจ้งตำรวจมาตรวจสอบตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับคาดการณ์ว่าโจรไม่มีแต่เป็นเพราะว่าความร้อนครับ นี่เป็นจังหวะที่ประตูกระจกฝั่งหนึ่งของร้านทองในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแตกละเอียดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับ เมื่อเกิดเหตุขึ้นทางพนักงานขายก็คือนางสาวพรทิพย์บุญเครืออายุสามสิบสามปีตกใจคิดว่ามีการปล้นร้านทองเกิดขึ้นนะครับจึงรีบเก็บทองทั้งหมดใส่ตู้เซฟทันทีจากนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาทำการตรวจสอบ เมื่อพันตำรวจเอกกิติชัยไกรนราผู้กำกับการสภ.เมืองนครศรีธรรมราชลงพื้นที่สอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่สุดพบว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพนาทีบานกระจกหน้าร้านเนี่ยแตกกระจายปรากฏว่าแตกลงมาเองนะครับไม่ใช่ฝีมือของคนร้ายไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์จึงคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากความร้อนของแสงอาทิตย์ที่ส่องตรงมาที่บริเวณกระจกหน้าร้านทำให้เกิดจุดรวมแสงและเกิดเป็นความร้อนสะสมขึ้น ส่วนสภาพอากาศวันนี้ครับโดยรวมประเทศไทยเรายังคงร้อนจัดนะครับคุณผู้ชมครับต้องระมัดระวังอย่างมากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิจะสูงสุดถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางสูงสุดที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในภาคกลางที่จังหวัดลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อีกด้วย ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสและภาคใต้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนดัชนีความร้อนของวันนี้นะครับ ภาคเหนือค่าดัชนีความร้อนสูงสุดอยู่ที่จังหวัดตากคือ สามสิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียสซึ่งเป็นระดับเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีดัชนีความร้อนสูงสุดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสอยู่ในระดับเตือนภัยเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่ภาคกลางจังหวัดที่มีค่าดัชนีความร้อนสูงสุดคือกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายส่วนภาคตะวันออกจังหวัดที่ค่าดัชนีความร้อนสูงสุดคือจังหวัดชลบุรีที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสระดับอันตรายเช่นเดียวกันและในภาคใต้นะครับจังหวัดที่มีค่าดัชนีความร้อนสูงที่สุดคือที่จังหวัดภูเก็ตที่ สี่สิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายครับ